แป๊บแป๊บแป๊บหาภาพประกอบคลิปก่อน โอเคนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับตัวผมนะครับ นิกกี้เกมซีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มา เอ่มกิจกรรมนะฮะกิจกรรมครบ หนึ่งพัน ซับนะฮะ ก็ผมไม่เคยจัดกิจกรรมฉลอง หนึ่งพัน อะไรเลยนะฮะ แบบท่านผู้ชมไอ้เฮียนิกกี้กูสาติดตามมึงแต่มึงไม่เคยจัดกิจกรรมให้อะไรให้กูเลยแบบนี้นะฮะไม่ใช่ฮะ ก็ผมก็จะมาจัด หนึ่งพัน ซับนะครับ ด้วยด้วยกิจกรรมสิ่งที่ผ่านมาคือผมไม่มีทุนนะแต่ตอนนี้ผมทำภาพแบบนี้เป็นแล้วก็ อยากจะขอบอกว่านะ กิจกรรมนี้คือ เป็นไว้ด้านล่างว่า เอาภาพมาให้กูนะฮะแฮชแท็กเอาภาพมาให้กู สุ่มทำ ห้าคนนะฮะห้าคนคนละห้าภาพ สุ่มไปเลยครับภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ จะ บอกแบบเอาเป็นตัดพื้นให้ตัดพื้นหลังหรือว่าอะไรก็ได้ได้นะครับ ให้ตัดพื้นหลังให้หรือจะเป็นพื้นหลังอย่างนี้เลยก็ได้ครับไม่เป็นไร โอเค ก็ขอ เฮ้ยจะพูดอะไรอีกดีวะ <laughs> โอเค แบบ โอเคเดี๋ยวจะบอกนะฮะ สามภาพเอ้ย เอ้ยช่างมันเถอะ คนละห้าภาพเลยนะครับโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอิ่มได้ห้าคนนะอย่าลืมห้าคน